สวัสดีค่ะทุกคนหลายคนถามหาพี่ปูกันนะคะว่าช่วงนี้เห็นพี่ปูเงียบๆไปพี่ปูทำอะไรอยู่นะคะวันนี้เราก็จะมาอัปเดตชีวิตพี่ปูให้ฟังกันค่ะว่าตอนนี้พี่ปูเขาทำอะไรกันอยู่บ้างนะคะเราไปดูกันเลยค่ะ ในช่วงก่อนหน้านี้นะคะพี่ปูเขาก็จะกลับบ้านที่อ่างทองค่ะเพราะว่าเป็นหน้ามะม่วงนะคะมะม่วงที่สวนของพี่ปูเนี่ยกำลังออกดอกออกผลกันเยอะเลยพี่ปูเขาก็จะกลับบ้านค่ะเพื่อที่จะไปช่วยคุณแม่กับคุณน้านะคะเก็บมะม่วงเก็บผลผลิตในสวนของพี่ปูนะคะเพื่อที่จะเอามาช่วยขายค่ะเพราะว่าถ้าขายที่บ้านนะคะได้ราคาถูกค่ะพี่ปูบอกอย่างนั้นนะคะนอกจากนี้นะคะที่สวนของพี่ปูก็ยังปลูกหลายอย่างเลยนะคะมีทั้งพืชผักสวนครัวแล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลยค่ะเดี๋ยวเรามาดูในคลิปนี้กันค่ะว่าเนี่ยพี่ปูเขากำลังเดินเข้าไปเก็บอะไรนะคะบอกเลยว่านี่ดูดูก้มๆเงยๆหานะ เวลาเห็นตอนแรกนะเดาเลยเก็บยอดผักบุ้งแน่นอนฟันธงเปิดคลิปมายอดผักบุ้งแน่ๆทุกคนคิดว่าพี่ปูเขากำลังเก็บอะไรกันคะแต่แดน ฟักทองค่ะทุกคนเวลาทายผิดนะคะปกติเห็น นึกว่าเก็บผักบุ้งค่ะแต่จริงๆแล้วคือพี่ปูก็ไปช่วยคุณแม่นะคะเก็บฟักทองนะคะใครอยากดูคลิปบุกบ้านพี่ปูนะคะไปเปิดย้อนหลังดูได้นะเวลาเคยไปบุกบ้านบุกสวนพี่ปูมาแล้วนะจ๊ะตั้งแต่ช่วงโควิดจะระบาดนี่ก็เป็นคุณแม่ของพี่ปูนะคะต้องบอกว่าบ้านพี่ปูนี่ประกอบอาชีพเกษตรกรเนาะพี่ปูเขาก็เก็บหอมรอมริบเพื่อซื้อ ที่นาแล้วก็ที่สวนให้คุณแม่ได้ทำนะคะ หลังจากเก็บผลผลิตเสร็จก็นี่ค่ะซ้อนรถคุณแม่กับคุณน้ากลับบ้านจ้า
ฮะ ไม่ได้ตีลังกานะ
ฟักทองสวยใช่ไหมล่ะคะทุกคน หลังจากที่พี่ปูเก็บผลผลิตในสวนได้แล้วนะคะก็จะแพ็คใส่รถกระบะอย่างนี้เลยค่ะขนกลับมากรุงเทพนะคะมาเปิดท้ายขายอยู่แถวแถวเมืองทองนะคะใครผ่านไปผ่านมาแวะอุดหนุนพี่ปูได้นะคะเพราะว่าพี่ปูนั่งขายเองเลยจ้าริมถนนเลยนะคะมีพิกัดอยู่นะคะทุกคนไปอุดหนุนพี่ปูได้แต่ตอนนี้น่าจะหมดแล้วเพราะว่าขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่าจ้าบอกเลย และอีกหนึ่งอย่างที่บ้านพี่ปูนี่แบบสุดยอดจริงๆค่ะวิลา confirm ก็คือขนมค่ะคุณแม่พี่ปูทำขนมอร่อยมากนะคะนี่ก็เป็นขนมเปียกปูนเป็นอีกหนึ่งขนมที่ขึ้นชื่อมากในฝีมือคุณแม่ของพี่ปูนะจ๊ะ นอกจากนี้เวลานางอยู่บ้านนะคะนางก็จะสวมวิญญาณความเป็นช่างค่ะทำทุกสิ่งอย่างด้วยตัวเองนะคะเพื่อที่จะแบบประหยัดนะคะไม่ต้องไปจ้างคนทำนะคะเห็นเป็นบอบบางอย่างนี้นะคะมีวิญญาณความเป็นช่างค่ะดูจากท่าเหยียบไม้ก็รู้นะคะทุกคนเป็นไงน่ารักไหม นอกจากนี้นะคะพี่ปูยังเป็นคนที่คลั่งไคล้ในการปลูกต้นไม้มากๆเลยค่ะ แล้วก็ต้องบอกเลยนะว่านางปลูกต้นอะไรก็สวยสดงดงามไปหมด ตรงข้ามกับวิลาเลยทุกคนเอาต้นอะไรมาปลูกก็ตายหมดค่ะ บ้านน้องปูก็จะเต็มไปด้วยต้นไม้นะคะ น้องก็จะใช้เวลาว่างในการอยู่บ้านเนี่ยปลูกต้นไม้ต่างๆหลายสายพันธุ์เลยค่ะ ปลูกต้นไหนก็สวยไปสมดตรงข้ามกับวิลาเลยนะทุกคนบอกเลย นี่นะคะก็เป็นบรรยากาศในบ้านของพี่ปูล่าสุดเลยนะคะ ดูค่ะ ต้นไม้แบบเยอะมากๆเลยใช่ไหมคะทุกคน คนอะไรชอบปลูกต้นไม้แล้วก็ปลูกสวยด้วยค่ะ
อันนี้สวนอะไร
สวนเบอร์รี่
มีอะไรบ้าง
แบล็คเบอร์รี่ราสเบอร์รี่บลูเบอร์รี่โกจิเบอร์รี่และก็องุ่น
แล้วเชอรี่อยู่ไหนอะ
เชอร์รี่ เออ
นู่นเชอรี่เขาละเห็ดไปไว้ฝั่งนู้นของบ้านนะคะ
เออใช่
มุมนู้น ที่แค่นี้นะคะ จะเดินไม่ได้แล้วจ้ะ ไหนดูซิมีดอกให้ชมไหม อันนี้ดอกมันหุบไปหมดแล้ว นี่นี่นี่มีมีดอกมีดอกสีขาวเห็นปะ
นี่ไงอัน
โอ้อันนี้อันนี้เห็นชัด
นี่ไง ตอนเลี้ยงแบบใส่ใจไม่มีดอกเลี้ยงแบบทิ้งทิ้งขว้างๆดอกเพียบ
อ่ะไปค่ะผู้นำทาง ผู้นำทางพาไปดูหลังบ้านหน่อยเร็วเร็วเร็วไปดูหลังบ้านหน่อยเร็ว ก็จะมีแบบพวกมะนาวนะคะ
หายไปตัวนึง
อะไรหายนะ
ด้วง
ไหนอะ
เหลือตัวเดียว
เลี้ยงไว้หรอ
ไม่ได้เลี้ยงจากมันออกมาจากถุงดิน
อืมแล้วเป็นไงพอเห็นพอเห็นแล้วเป็นไง
อี อันนี้ยังดีนะแค่สองตัว ถุงที่แล้วสิบเจ็ดตัว
อืม
สรุปนกอิ่ม
หนีแล้วเหรอ หนีออกมาแล้วเหรอ อันนี้ลูกปอบ ลูกปอบนะคะ อันนี้ลูกอ้วนนะคะ นี่ลูกครับ ลูกครับนะคะ เอ้าหนูเล่นเซิร์ฟสเก็ตด้วยเหรอ
ไม่เล่น
โอ้ยนำเทรนนะ ไม่เล่นเอาไปแปะหลังคาแปะกับกำแพง บ้านลกนิดนึงนะ เก็บเท่าไหร่ก็ไม่หมด ส่วนไอ้เจ้าตัวนี้ หมาสิงขา ทำอะไรมา
เก็บขยะเทดินกระบองเพชรที่ตายทิ้ง
โอ้โห
เหนื่อย
และนอกจากนี้ก็ไม่ลืมที่จะออกกำลังกายดูแลตัวเองนะคะ และพี่ปูก็เป็นคนที่รักสัตว์นะจ๊ะดูน้องหมาดีออกมามาขึ้นเล่นกำลังกายด้วย แล้วก็มีน้องหมาสุดโปรดตัวสนิทที่อยู่ด้วยกันอีกตัวหนึ่งคือตัวนี้จ้า นอกจากนี้ยังมีน้องปลานะคะ อยู่ที่บ้าน ใครที่เคยดูคลิปบ้านพี่ปูก็จะเห็นว่าพี่ไปรับน้องปลามาเนาะ
สวัสดีทุกคนค่ะ เห็นพี่กิฟบอกว่ามีคนบอกคิดถึง ขอบคุณนะคะที่ยังคิดถึงกันอยู่ แล้วช่วงนี้ก็ยังเป็นช่วงโควิดที่ระบาดหนักอยู่นะคะ ยังไงก็ไปไหนมาไหน อย่าลืมใส่แมส แล้วก็ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์บ่อยๆนะคะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ
ได้เท่านี้แหละค่ะทุกคนนี่คือนางพยายามพูดมากที่สุดแล้วค่ะ ก็ต้องบอกว่าปูเป็นคนที่น่ารักมากนะคะ ก็คืออ่าทางกิ๊บเองเนี่ยบอกว่าแฟนๆถามถึงนะคะ น้องปูก็ฝากคลิปมาถึงแฟนๆเลยค่ะ แต่ว่าจริงๆอ่ะบอกน้องปูไปแล้วนะว่าพูดเยอะๆนะ พูดถึงแฟนๆได้เลย หรือว่าจะถามอะไรหรือจะชวนคุยอะไรก็ได้ นี่คือเยอะสุดๆของนางแล้วนะคะ ต้องเข้าใจนางนิดนึงเนาะพี่ปูเป็นคนที่พูดน้อยนะคะ แต่ว่านิสัยน่ารักมากๆเลยค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามพี่ปูกันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้วิลาด้วยนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ จะได้มาทำคลิปดีๆให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ บ๊ายบาย